สวัสดีค่ะพี่น้อง
เอาเงินมาไว้ให้แม่จ่าย หรือเฮาไปเติมน้ำมัน
น่ากิน กินแล้ว เออ เดี๋ยวเติมน้ำมันก็ได้ เออ เอิ้นเพิ่นเช็คบิลเลยแม่
เช็คบิลนะคะ
เก็บตังค์จ้า
เก็บเงินก็ว่าเก็บเงิน
เออ
เช็คบิลพะนะ
เออ
แม่เอาใส่ไหม
เขาบ่ได้อยู่ร้านดู
มื้อนี้บรรยากาศดีพี่น้อง มานั่งกินต้มปลาใส่ซ่างได้บ่หัวว่าซั่น นี่ แซ่บแซ่บพี่น้องร้านนี้ อยู่ไสวะ พุทไธสงบ่ แยกพุทไธสง เลยปั๊มน้ำมันมา อยู่ฝั่งตรงข้ามปั๊ม ปตท. <laughs> ไม่ใช่แบบ แล้วหัวก็เศร้านะพี่น้อง สิห่อน้ำแข็งไหม
โอ้ย น้ำแข็งถัง
มันเหลืออีกสามก้อน
บังคับให้เขากินก็เลยบอกว่าเอาไปตากแดด
อย่าร้านเขาได้ลื่น
ตากแดด
เฮ้ย เมียเนอะ แม่บอกเพิ่นเช็คบิลไป
บอกแม่
เฮ้ย เมีย กินข้าวมื้อนี้เมีย เมีย ทั้งน้ำตาแตก หัว
นี่ก็แม่นเนี่ยค่ะ ใส่ของแซ่บ
เพิ่นว่าอยู่ เพิ่นย้านมันต้มใส่อหย่างสักอย่างนะ
จ้า ลูกค้าคะ
บ่ได้ตด มันอายุเป็ด มัน
เสียง
มันอายุเป็ด
แม่นบ่ บ่แม่นไทยเจ้าของนี่
บ่แม่น เสียงมัน
กางเกง ซิปกางเกงอยู่
เสียงมันมาแต่เปทางปุ่นน่ะ เสียงมันบ่ได้อยู่ใกล้เฮาแม้แต่มันเป็นได้ โอ้ย ตายแล้ว
มื้อนั้นอยู่นำกันสองคนจังซี่ล่ะ
เออ
ก็เลยไอ ว่าสิไอ เสียงไอกับเสียงตดให้มันจบกันนะ
อะไร
มานี่กัน
แป๊ดละ
ปุ้ง
ข่อยก็แฮงหูดีมาเลย ตดบ่ หัวมาดิ หัวไปใส่ๆ ทั้งไอทั้งตดนะ
ห้ามตดได้บ่เนาะ แต่ว่าสิมารยาท
ปลา ต้มปลาบ่ได้ใส่อีหยังวะ
ก่อนแล้วก็เลยปุ้งนำก้น
เอ้า เพิ่นก็บ่เก็บเงินเฮา
เพิ่นเป็นพระเพิ่นเป็นอีหยังคะ
อันเก็บเงินนะจ้า แม่นจ้า
ต้มปลาใส่หยังเนาะ คุณแม่มาอารมณ์ดีแท้ อันต้มปลาใส่ซ่าให้บ่จ้า
หัวมันจะหัวอยู่
หัวบ่ได้เศร้าอยู่
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวกินน้ำก่อนแป๊บนึง <laughs> แม่
ใกล้สิบ่8 นาทีแล้วบ่
บ่สาม อีกตั้งหาก
อุ้ยเมื่อยแล้ว
เมื่อยหัว
ใจเย็นๆก่อน
โอ้ยมีแต่แนวหัวพี่น้องเอ้ย
โอ้รถคันนี้ไปขายปิ้งไก่ตัวนี้
ไปเด้อ
เห็นรถกับหัว
เอาแม่ เอาออกไปยัง
เอามามาแข็งเอาไปตากแดด
เสียไปตากแดดบ่ <laughs> โอ้ยเออเหรอ
แม่
เสียเมียกรุงเทพบ่
ตากแดดมันค่อยสิได้โดน
โอ้ยอย่าเอียง
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยอย่าออกทางเก่าเด้อ
350 บาท
350แม่ จ่ายตังค์ เดี๋ยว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 ยังอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยว
อีหยังน่ะแม่
เอามือออกก่อน ไม่ใช่ติ๋ม
อย่าปาก
เจ้าก็เป็นคนแบบนี้
เจ้าของร้านเพิ่นสิเห็นอย่าปาก
คือบ่จกออกมาจ่าย
เย็น
พี่น้อง
สิห่อไปเฮ็ดจิ้มจุ่ม
ชอบไปจิ้มจุ่มบ่
ผัก
ช่วงที่มากรุงเทพสิบ่เหี่ยว
น้ำ
จักบาท
กันเตี่ย
แข็ง
ก็ค่ะ อย่างนั้นได้ปะ
โอ้ยคนเมีย โอ้ยพี่น้องเอ้ยฮะ
อย่าหันมาไหมล่ะหันไปบนกระเป๋าแล้วบ่ตากแดดไม่แดด
เออเอา โอ้
อันใบนี้เอาบ่ล่ะ
คนเนียนแหละไม่ใช่ติ๋ม
<laughs>
โอ้เบิ่งแล้วเอาเตารีดรีดเงินจนเบิ่งมานี่ เบิ่งแล้วเอาเตารีดรีดเงินยัง เอาเตารีดเอาเตารีดรีดเงิน
มันบ่คือใบอันมันบ่คือเงินสมัยเก่าแหม
มันเป็นพลาสติกเนาะมันก็ย่นตัวปุ้ยบอกแล้วบ่เชื่อ
แต่กี้มันรีดได้เด้
เอามันเป็นพลาสติกบ่ค่ะ
แม่น
พลาสติกที่เขาเอาไปแปรรูปให้มันเป็นแบนๆแม่นบ่
โอ้ยเอาโอ้ยอย่าให้เฮ็ด
ไม่มันจะเป็นพลาสติกอีกอย่างหนึ่งอยู่ที่มันเฮ็ดเงินน่ะ
ให้เจ้าของร้านเพิ่นนั่นซะอยากอายคน
เออเอามาเอา
เจ้าน่ะล่ะบอกให้เอา
ปวดมัน
เอาแม่คะเอาแม่
ใหญ่มันบ่
เอ้ย
สม350มึงไปล้างมือเด้อ
อันนี้พี่น้อง ใบซาว
ใบนี้ล่ะมันสิออกลอตเตอรี่
เฮ้ยเลขอิหยังเนี่ย 783พี่น้อง783
เบิ่งกัน
เอาไปแม่
โอ้มื้อนั้นเห็น
อิหยัง10โล พูดขึ้นแล้วแม่อ้าขี้โผพูดหน่อยๆคือไม่ขี้โผ
ไปเถอะโอ้ยเจ้าของร้านเพิ่นรำคาญแล้ว
ปวดเหี่ยว
อืม
หัวไหลได้มวน
พูดห้องน้ำขาวๆพุ่น
ไปเขาก่อน
ไปเยี่ยวก่อนก็ได้ไปใครจะไป
แต่ไปอยู่ได้จังบ่ได้จอด
ปวดบ่ผู้ใดปวด
ปวด
แม่ปวดบ่
ไม่ปวด
เออไม่ปวดใครปวดก็ไป
หาคนให้เด้อ
เออไปไป
บ่ทาเลย
บ่มีหมูหัวได้อแม่
บ่ทาเลย
ไปแล้วโดเรมอน
มามาจิ
หาได้แล้วนี่แม่
มาได้ไหมลูก โอ้บะเขือตัวนั้นบะเขือพร้าวตัวนั้น
มะเขือพร้าวคืออะไร
เป็นหน่วยใหญ่เอิ้นบะเขือพร้าว
ไปน้ำเนี่ยแม่
ไปเยี่ยวอะลูก
ว่าติดเตียงรถเห็น
เอาแม่เอากุญแจไปอะ ไปพี่น้องเฮา เตรียมตัวออกเดินทางอีก300กว่าโล <coughs> 370-80โล นั่งเฝ้ากระเป๋าให้แม่แหม่มก่อนแล้วไปห้องน้ำ เบิ่งน้อยๆนั่นล่ะตัวว่างั้นพี่น้องนอนอยู่เปล โอ้ย ธรรมชาติมนุษย์เนาะ <laughs> คันบ่ตดบ่เรอบ่หยังเลยมันก็ สิบ่อืดอื้อลืออยู่ติอยู่ในท้อง <laughs> อันนี้อาหารอร่อยบรรยากาศดี เคยมาแวะกินรอบหนึ่งแล้วพี่น้องแต่7-8 เดือนที่แล้ว แซ่บพู้นน่ะแม่กับลูกมา ฮึบพู้นน่ะแม่ยายแหม่มดูได้แหม่มท้อง กินแล้วก็ท้องอืดแต่ตัวเพิ่นบัดนี้ ใส่ละอีน้อยๆหั่น จั่งว่ากินพากันหัวขวนกันว่าซั้นจั่งว่าเพิ่นต้มปลาใส่อิหยังซั้นเดะ <laughs> ที่แรกน่ะสั่งน้ำแข็งมาถังหนึ่ง พากันกินน้ำแล้วมันละลายมันเบิดบัดนี้พอกินข้าวอิ่มแล้วน้ำแข็งบ่มี ก็เลยสั่งมาอีกถังหนึ่งน้ำแข็งนั่นเรื่องของเรื่องก็สิหัวขวนกัน บัดนี้เอาก็เอาใส่ผู้ละสองก้อนสามก้อน มันก็เหลือหลายซะแล้วบัดทีนี้ <coughs> เพิ่นก็หัวขวนกันเลยเราก็บ่ห่อปะเราห่อใส่สิหัวบัดทีนี้ <coughs> ไป โอเคพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้จ้าบ๊ายบายค่ะ ไปเดินทางกันแล้วค่ะ เจอกันที่กทมนะคะ